สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับแม็กทออโต้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถกระบะดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมใครตามหารถกระบะดีๆใช้งานราคาเบาๆนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo 2.5e เป็น Smart Cab นะครับรุ่น Prerunner นะกระบะยกสูงนะครับผมโฉมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโฉมแชมป์ยอดนิยมนะโฉมนี้ตอนเปิดตัวออกมาต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรานะครับคันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรีวิวข้างนอกข้างในห้องเครื่องโครงสร้างรถแบบจัดเต็มเลยครับผม ด้านหน้านะครับคันนี้นะกระจังหน้าแบบนี้นะครับโครเมียมเงาๆนะครับผมโฉมแบบนี้เขาเรียกว่าโฉมแชมป์นะคันนี้นะครับไฟหน้าเดิมๆเนี่ยเป็นไฟฮาโลเจนนะครับลูกค้าไปตกแต่งไปใส่หลอด LED มาให้แล้วนะครับผม นี่เลยแล้วไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยนะคันนี้ลูกค้าเดิมเขาจัดแต่งมาเป็นแบบล้อแม็กนะลูกค้าเดิมตัดแต่งเป็นล้อแม็กมาให้นะครับคันนี้ยางนะครับถ้ามันเสื่อมสภาพนะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ บันไดข้างนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมฟอนต์เดิมๆของ Hilux นะ นี่เลยนะครับ Hilux VN Turbo นะครับผมคันนี้มีเทอร์โบนะฟอนต์เดิมๆโรงงานอยู่ครบเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างนะครับผมตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับให้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างกันบ้างครับผม ข้างในนะครับคันนี้นะข้างในคุมโทนด้วยสีเบจนะครับได้เป็นเบาะผ้านะระบายอากาศยอดเยี่ยมเลยนะครับแบบนี้นะแล้วคุณลูกค้าดูนะครับรถสภาพเดิมๆนะสครับเพจนะครับอยู่ครบหมดนะครับนี่เลยนะครับคันนี้มีตกแต่งลำโพงเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมพารีวิวข้างหลังให้ดูนะครับมีช่องวางแก้วมาให้นะครับผมเดี๋ยวให้ดู เม็ดอาร์คกันบ้างคันนี้โอ้โหนี่ครับ อาร์คเดิมโรงงานแท้ๆนะครับผมอาร์คเดิมโรงงานแท้ๆนะ ให้ดูกันทั้งแถวเลย สวยๆนะครับแบบนี้เลยนะ รถคันนี้รับประกันนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับข้อพับต่างๆนะดูหัวน็อตนะครับผมแต่ละจุดนะ ผมพาไปดูกันละเอียดละเอียดเลยนะครับมีคราบฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับผมคันนี้นะ เห็นไหมครับ น็อตเดิมๆหมดนะครับนี่เลยเห็นไหม แทบไม่ได้ผ่านการขายอะไรมาเลยนะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆเนี่ยรถมีลำโพงด้านหลังมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าคันนี้ นี่เลยนะครับเป็นคนชอบเครื่องเสียงนะ จัดแต่งมาเต็มระบบนะครับแล้วเครื่องเสียงคันนี้ใช้งานได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนิดนึงนะ นี่เลยนะครับผมให้ฟังเสียงสดๆนะ ผมเปิดเสียงเบามากนะลูกค้า
ต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าสู่รายการเล่าข่าวกับวส
แค่พอประมาณนะครับ พอดีมีลูกค้าท่านอื่นดูรถอยู่ภายในเต็นท์นะครับ ไม่กล้าเปิดเสียงดังแต่เมื่อกี้เปิดไปแค่นิดเดียวแค่ให้เสียงมันขึ้นมานะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเสียงดังมากนะคันนี้ ใครเป็นสายปาร์ตี้ใครสายเครื่องเสียงคันนี้จัดแต่งมาให้แล้ว แล้วตรงนี้เป็นเบาะหนังนะ ไม่ใช้ก็ได้เครื่องเสียงอ่ะแต่ว่านั่งได้เหมือนเดิมมีเบาะหนังนะครับผม ดูข้อต่อข้างหลังบ้างเห็นไหมครับ น็อตต้องบอกว่าโอ้โหใสมากครับ เดิมหมดเลยนะครับ ลูกค้า รถใช้งานดีๆนะ มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างครับผมคันนี้นะครับ เห็นไหม มีกันชนท้ายมาให้และกันชนอยู่ในสภาพดีด้วยนะ ไฟนะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้นะครับ ผมไม่มีเหลืองนะ ไม่มีเหลืองเลยโคมไฟใสๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ไฟเบรกดวงที่3ใช้งานได้นะ แล้วคันนี้ ติด liner มาให้แล้วนะครับ มีฝุ่นมากเล็กน้อยนะครับ คุณลูกค้ารถมันจอดนะรถมันจอดแล้วมันอยู่ข้างหลังนะครับ ผมคันนี้ ตอนรับรถนะครับล้างรถทำสปารถให้รถเอี่ยมๆสะอาดแน่นอนนะครับผม เห็นไหมแล้ว liner นะครับโอ้โหไม่มียุบนะคันนี้ไม่เคยขนของหนักนะครับไม่บรรทุกหนักแน่นอนนะลูกค้า ขับเอาไปใช้เนี่ยบอกเลยว่าสบายใจแน่นอนนะครับ รถ คันนี้ต้องบอกว่าลดราคาลงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมบอกว่าท้ายคลิปนะลดราคาลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับคันนี้ลดราคาลงมาแล้วจากหน้าป้ายนะลูกค้า เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวบริเวณคอนโซลหน้าแล้วก็บริเวณคนขับกันบ้างนะครับ นี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับผม สัญลักษณ์เตือนนะครับต่างๆของรถใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ผมยังไม่ได้เปิดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวปิดกุญแจเลย นี่ชึบเดียวติดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ผมคันนี้เลขไมล์ 150,000 โลคุณลูกค้า 150,000 โลมากหรือน้อยกับรถ 13 ปีนะ อธิบายอย่างนี้ครับผม จริงๆผมอธิบายทุกคลิปนะ แต่ว่าเผื่อใครบางคนเข้ามาเพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ อธิบายอย่างนี้เนาะ รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะ ใช้งานทั่วไปนะครับ ผมใช้งานทั่วไปเนี่ยนะ คนทั่วไปนะที่ไม่ใช่รถขนส่งนะครับ ใช้อยู่เฉลี่ยปีหนึ่ง20,000 โล 20,000 โลนี่ถือว่ารถใช้งานทั่วไปนะรถใช้งานทั่วไปเลยนะครับผมถ้าใช้งานต่ำกว่า 20,000 โลต่อปี ใช้งานน้อย ใช้งานมากกว่า 20,000 โลต่อปี ใช้งานเยอะทีนี้เยอะมากเยอะน้อยก็ไปดูกันว่ามันห่างจาก 20,000 โลมากน้อยแค่ไหนคันนี้ 13 ปี 13 ปีนะครับรถ 15,000 นะครับ 150,000 150,000 ขออภัยครับผม 150,000 กับ 13 ปีก็ตกปีละหมื่นกว่าโล ตกปีละหมื่นกว่าโลนั่นหมายความว่าจริงๆคันนี้ใช้งานน้อยนะคุณลูกค้า คันนี้ใช้งานน้อยนะครับผมรถ 13 ปีถ้าเกิดคุณลูกค้าไปเจอหลักหมื่นแบบ 4-5 หมื่นอันนี้ให้ระแวงนะครับอันนี้ให้ระแวงไว้เลยไม่สมเหตุสมผลนะส่วนคันนี้นะครับใช้งานน้อยนะครับแล้วผมรับประกันมาให้แน่นอนนะครับผม ดูด้านข้างกันบ้างนะครับตรงนี้นะ อย่างที่เมื่อกี้ผมรีวิวเครื่องเสียงไปเนาะเปิดเบาๆเองนะแต่ว่าเสียงมันดังมากผมก็เลยต้องปิดนะพอดีมีลูกค้ามาดูรถด้วยนะครับแล้วเวลาใช้เครื่องเสียงนะครับใช้ตรงนี้นะคุณลูกค้าตรงนี้เป็นปุ่มกดนะครับ กดแล้วมันจะเปิดเครื่องเสียงให้แบบนี้นี่ติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมเมื่อไฟขึ้นมาเรียบร้อยนะครับตรงบริเวณหน้าจอนี่เลยก็จะขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งเป็นทัชสกรีนนะครับลูกค้าอันนี้เป็นจอที่ลูกค้าเดิมเขาไปแต่งมานะซึ่งเป็นทัชสกรีนนะครับกดได้นะคุณลูกค้ากดได้เลยนะครับนี่ เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับผมแต่ว่าต้องเปิดเสียงนะผมก็ไม่ได้เปิดด้วย โอ้เสียงดังเสียงดัง แบบนี้เลยนะครับผมแล้วนี่เลยนะครับแอร์คันนี้ได้เป็นแบบ manual นะแต่ว่าคุณลูกค้า แอร์ manual แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ง่ายนะใช้งานได้ง่ายใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณลูกค้าแล้ว แอร์คันนี้นะ ออกทุกช่องครับลูกค้าออกทุกช่องแอร์เย็นเจี๊ยบใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เอามาดูด้านหน้ากันบ้างนะตรงนี้กระจกนะครับผมใช้งานได้นะ เดิมนะครับกระจกเดิมนะอันนี้ไฟนะครับไหนเป็นไงบ้างติดเรียบร้อยติดเรียบร้อยช่องเก็บของนะครับเก็บแว่นตาดำนะครับผมแว่นกันแดดเนาะแล้วก็ นามบัตรนะครับผม ลิปสติกมันของคุณผู้หญิงเก็บได้เลยนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับนี่เลยของพวงฝั่งคนนั่งข้างๆเนาะมีกระจกมาให้นะครับ ส่วนของคนขับเนี่ยรุ่นนี้เขาไม่ได้มีกระจกมาให้นะแต่ก็เสียบพวก นามบัตรหรือว่าพวกใบขับขี่ตรงนี้เลยนะครับผมเก็บของง่ายๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมวันนี้นะครับผมพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่ารถ Toyota Vigo 13 ปีห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนครับผมไปเลยครับผม มาดูบริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมคันนี้นะได้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผมและเป็น D4D Toyota นะครับ มาพร้อมเทอร์โบนะครับนี่เลยลูกใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างนะครับดูส่วนต่างๆนะก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับคุณลูกค้านะ ดูตรงไหนไม่ชัดนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ให้ดูตัวน็อตนะครับสภาพความสมบูรณ์ของตัวถังนะครับผมรอยซีลต่างๆนะครับเม็ดอาร์เป็นยังไงนะนี่เลย บริเวณด้านหน้านะครับ นี่ น็อตนะครับอยู่กับสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คใช้งานได้หมดนะครับ ถ้าใครนะครับดูมุมไหนไม่ชัดนะครับผมสามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมในไลน์ส่วนตัวเลยนะผมปักเอาไว้ให้แล้วนะครับผมด้านหน้าด้านมุมซ้ายมือลูกค้านะครับผม ฝากระโปรงเป็นยังไงบ้างนะครับผมคันนี้นะ เนี่ยซีลเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดนะคุณลูกค้าเห็นไหม เนี่ยผมจิกให้ดูนะ เห็นไหมจิกเข้านิดนึงนะ ซีลเดิมนะครับผมนี่เลยส่วนสภาพตรงบริเวณนี้มันก็มีคราบบ้างนะคุณลูกค้ามีทุกคันแหละนะครับผมรถใช้งานนะครับมีคราบตรงนี้ถือว่าเรื่องปกตินะ โอเคนะครับผมคันนี้นะครับผมห้องเครื่องสวยงามมากๆส่องเชสซีกันหน่อยครับผมอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนี่เลยนะครับ เลขตรงนะครับผมเลขตรงในห้องเครื่องเมื่อกี้นะ คุณลูกค้าไปย้อนดูได้นะครับผมนี่เลยเห็นไหมจริงๆดอกยางเหลือเยอะนะครับยางนี้ลูกค้าใช้เป็นยางหน้าใหญ่นะใช้เป็นยางหน้าใหญ่นะครับผมนี่เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูเฮซีด้านหน้าบ้างนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยอยู่ข้างล่างนะนั่นไง อันนี้ข้างในนะครับนี่บริเวณโช้คนะครับ สวยใสนะคุณลูกค้าสวยใสนะ จบไปแล้วนะครับผมคันนี้นะเป็นยังไงบ้างครับผมใครตามหารถนะครับดีๆใช้งานอยู่ผมแนะนำคันนี้นะครับคันนี้ราคาป้ายนะครับ 310,000 บาทนะคุณลูกค้าแต่วันนี้นะครับลดราคาไปเลย 30,000 บาทเหลือเพียง 279,000 บาทครับคุณลูกค้าและคันนี้นะ ซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ไฟแนนซ์จัดได้ทั่วประเทศนะครับผมคุณลูกค้าสนใจคันนี้นะครับผม ราคาดีสุดในเต็นท์แล้วนะครับผมเหลือคันเดียว ใครสนใจนะครับผมติดต่อผมเลยครับ 0948850526 นะครับเบอร์นี้คุณลูกค้า add ไลน์เดี๋ยวโทรหาผมได้เลยครับ